สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่องเสาหลักของเราแดนซ์นะครับ ตอนนี้เราจะมาเล่นนะครับ เกมนี้นะครับ snake dot io ไปไปเล่นกันเลย สับหน้าจอก่อนนะ snake dot io เคยเห็นเกมนะ ชิง skin เปลี่ยน skin กันก่อนไหม ครับ skin ที่ผมใช้ก็จะเป็น จะใช้ปลานะครับ นี่นะปะ ไปดูกัน อ้าเดี๋ยวพลาดชน นี่ยังเป็นฝูงปลาเล็กๆอยู่ เพิ่มจำนวนให้มันแล้ว ต้องกินก่อนนะ ต้องกิน เดี๋ยวนี้ต้องกิน กินด้วยกำลังใจ ฝูงปลาเล็ก อุ้ย จระเข้ตัวยาวเว้ย โอ้ย โอ้ ได้มาเยอะเลย อ้า อ่ะโอ้ย เมื่อกี้หัวมันเกือบชนแล้วอ้า กินชิ้นส่วนตัวเอง ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ตอนนี้อันดับหนึ่งนะครับ ก็คือ อะไรนะจำผมไม่รู้ชื่อ ผมอ่านภาษาอังกฤษด้วย อุ้ย ตัวยาวเริ่มขึ้นแล้ว เฮ้ย นี่มันใช้ความเร็วมากเกินไปใช่ไหม ก็ต้องกินความ กินความอร่อยของมัน อ่ะ กินตัวมันเอง ฮึบ เนี่ย มันใช้ความเร็ว คือตัวมันจะค่อยลด งั้นเราอย่าใช้ความเร็วมากเกินไป ไม่งั้นตัวเราลดแน่เลย ฝูงปลาแล้วก็จะ ลดน้อยลง ไล่ฝูงปลา ไล่ลูกปลาออกจากฝูง ไปไปไป ตัวสั่นตัวสั่น นี่ครับ นี่คือแดนมังกรไฟนะ แต่ต้องชนะอันดับหนึ่งให้ได้นะครับ แล้วเราจะเป็นราชาหนอน เราจะเป็นราชางูนะครับ เหมือน ถ้วย เราก็จะเป็นราชาโจรสลัดถ้วยคนละเรื่อง นั่นมันวันพีซ <laughs> ดึกดื้อดึกดื้อ ดึกดึก ดึกดื้อดึกดื้อ ผมก็ทำคลิปอยู่ที่บ้านพร้อมกับเรียนออนไลน์ไปด้วย อุ้ย สวยแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ มา ตอนนี้เรากลับมาแล้ว วันนี้ผมใช้วิชาฟื้นคืนชีพของโฆษณานะครับ เมื่อกี้เราเพิ่งชนได้หนึ่งตัว ตัวเราก็เลยยาว สองร้อยสิบเจ็ดเซนติเมตรมั้ง สองร้อย เซนมิลลิเมตรต่างหาก เป็นหนอนที่ยาวมาก เราจะเป็นหนอนที่ยาวที่สุดประมาณ คือ ฟึบ ไหนเจอขี้ของมันละ ต้องให้แพนด้ามาชนเรา เอี๊ยด อย่าเจอกับงูน้ำเด็ดขาด ไม่งั้นข้าพเจ้าตายแน่ สื่อสัญญาณ ปลาที่มีขบวนยาว ต้องเป็นปลาที่มีขบวนยาวที่สุด อุ๊ย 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 อ้า แป๊บนะครับ โอ้ย ผมตายอีกแล้วนะครับ เพราะท่านผู้ชมนะ เพราะท่านผู้ชมไง นะ ค่าสูงสุดสอง ไปเล่นกันต่อนะ เป็นปลานะ ปลาเป็นขบวนปลา เพราะว่า คือเป็นจะต้องเป็นแก๊งที่ยาวที่สุดนะครับ ในปัตตภีนะครับ เพื่อเป็นแก๊งปลาเล็กๆ อ้า <laughs> อะไรกันครับเนี่ย มีคนสะบัดขนไว้ตรงนี้ เปลี่ยง คุณ คุณจากศิลปะการยืดตัวไหม <laughs> นี่ไง ข้างๆอ่ะ โอ้ ฝีมือผมก็ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย อ้าว <laughs> เอ้า อีกแล้วนะครับ มากี้อีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้ว เพราะท่านผู้ชม <laughs> นี่ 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 ปลาพวกนี้ เราเหลือศูนย์แล้ว นั้นเราก็ต้องไปกินของตัวเอง แล้วก็ปุ๊บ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  อาหารที่มันเนรมิตขึ้นมา พวกเราเป็นหนอนทิพย์ นี่ก็อาหารทิพย์นะจ๊ะ อ่า แต่พวกเราไม่ได้มีทิพยวิมานนะเฟย นี่อาหารแย่งกันกิน แย่งกันกิน โอ้โห เจอ เจอจิ้งจอกยาว อันนี้ผมมีแล้ว คือมันจะใช้อะไรเล่นได้ แต่ผมจะใช้ปลาเพราะมันมีความคล่องแคล่วสูงมาก มันแล้วแต่ฝีมือการเล่นเกม snake dot io นะครับ ดูแลตรงไปเรื่อยโอ้โห ตุ๊ดตู่ตุ๊ดตู่ตุ๊ดตู่อะครับทำไมครับ กำแพงกั้นไปชนนี่ตายกันเลยทีเดียว พวกแกจะอ้ำฉันเหรอ โอ้เจอพญาไฟมาอยู่ตรงนี้ได้ไง ฮะได้ล้างแค้นสมใจจ้ะ โอ้พญาไฟยังอยู่ นึกว่าไฟพญาไฟตายแล้ว ต้องหลีกเลี่ยงตัวที่ยาวที่สุดไว้ไม่งั้น ได้โดนเผาเป็นกระทิงแน่อ้า อุ๊ย อ๋อมันทะลุเรา นะครับ ตอนนี้ อ้าอุ้ยชนเราเราชนมันจะชนเราต้องกินมันโอ้ได้แล้ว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  ดึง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  อุ้ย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 จัดเลย จัดเลยฆ่าไปแล้วเลย เอ้ยต้องกันไว้มันพยายามจะกินเราเฟ้ย เอ้ยเราต้อง เราเป็นปลาฝูงที่ยาวมาก โอ้โหอุ้ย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 มันกินเศษของตัวเอง โอ้โห ตายเยอะกันเลยทีเดียว ใครมันโง่มาทิ้งตัวเองไว้ตรงนี้เนี่ย เจอแมวทาส ฉันไม่ใช่ทาสแมวเพราะฉันเป็นปลา <laughs> แต่ผมก็เป็นทาสแมวอันดับห้าอันดับห้าแล้วก็ ชิ้นส่วนปลา หลุดมาได้ไงเนี่ย ก็ต้องเจอกับน้องกระทิงน้องเขี้ยวเหมือนเดิม หมูป่า ช้างต้องเจอกับแมมมอส เมื่อกี้เจอกับแมมโอ้โหจระเข้จระเข้ กินงำ อ้า เกือบโดนชนเว้ย ชนเราอ้า เราตาย แป๊บหนึ่ง โอเคโอเค ถัดไป เปลี่ยน skin กันก่อน เป็น skin ไหนลีเนาะ เรามีทั้งหมดสิบสอง สัตว์พื้นฐานหก สัตว์ ก็จะมีสองตัว สัตว์แปลกใหม่เหรอก็จะมีหนึ่งตัว สัตว์หายากหนึ่งตัว มหากาพย์หนึ่งสองตัว ไป เราอยากได้ไฟจัง อยากได้พี่ไฟ ไฟแอนด์เดอะไฟจัน เรามาเอาระดับมหากาพย์ดีกว่า ครับ ขอปฏิเสธไปก่อนว่าเราจะเล่นใน ระดับมหากาพย์ก็จะดูเท่กว่าตัวอื่น แล้วก็ดูโชคดีกว่าด้วย มั้งนะมันเกี่ยวกับฝีมือผู้เล่นหรือเปล่า โอ้ไข่ก็อยากกิน กินก็อยากไข่ โอ้มีชนไหม แต่ดูลึกดีลึกดีอุ้ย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 เนื้อจระเข้ อาหารฟรีเว้ย <laughs> เกี้ยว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 อ้าจระเข้อย่ากลัวจระเข้ล้างแค้น อย่ากลัวเขาบอกว่ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมตามสนอง เดี๋ยวเราต้องจองหองไปก่อนนะครับ ทำไมมันดูเหมือน รถไฟเนี่ย รถไฟจะไปโคราชตัวตังฟาดไปราชบุรีตัดอีกทีไปบริษัท บริษัทปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อขอเสนอเนี่ยสั้นๆ ร้องมาเป็นเพลงเลยผม กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง อยากไม่อยากเจอจระเข้ แต่เป็นคนที่มีอันดับที่หก เดี๋ยวดูจะทำสัญลักษณ์อะไรดูนี่เป็นรูปอะไร ตัวโอใช่ไหม มันก็แบบเนี้ย อืมอืม เนี่ย ไม่รู้หรอกว่ารูปอะไร ผมทำรูปหัวใจ แฮ่ง ตัวผมไม่ยาวพอจะทำรูปหัวใจได้ครบหรอกนะ เดี๋ยวผมจะล่า ล่าคนจะ ไม่ใช่คนนี่มันนอน <laughs> ผมขำเลยของผมวะอุ้ยขี้ขี้กินขี้ต้องกินขี้มันก่อนจ้ะ อ้าวสวยแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ตัวผมยาวเหมือนเดิม อย่างเหมือนเดิมหมด สี่สี่สี่ สี่สี่ห้า แย่งกินเลย แย่ง อืมอันดับสี่แล้ว อันดับสี่แล้ว งับ กิน เจออาหารเยอะฟุย เดี๋ยวจะเป็นอันดับหนึ่งให้ดู นี่นี่ไม่ตายด้วย แต่เราอย่าคิดว่าตัวเองจะเป็นอันดับหนึ่งหรือจะชนะตลอดไปนะครับ ต้องมีแพ้ต้องมีชนะบ้าง อีเกือบตายเนี่ย อ้าฮ่าฮ่าต้องต้องมีคน นี่อ้าวกลายเป็นอันดับเจ็ดแล้ว ยอมไม่ไล่เจาะยอมไม่ไล่อะคือ ยอมไม่ไล่แน่นอนยอมไม่ไล่ ต้องทำให้ตัวอื่นตาย แบบเห็นเห็น เอ้ยจริงด้วย พอพูดว่าทำให้คนอื่นตายแบบเห็นเห็นนี่มากันเลยทีเดียว ว้าวได้อันดับสามแล้ว โอ้ ขึ้นมา ขึ้นมานำแล้ว อุ้ยอุ้ยมีคนกินสีดำเข้าไป กินแมลงสาบดีกว่า อ้าว โอ้อันดับลดอีกแล้ว อะไรของเองเนี่ย อะไรของผู้สร้างเกมอะไรมากนักหนาโอ๊ย อ้า แป๊บหนึ่ง มาแล้วนะครับ ตอนนี้มาแล้ว <laughs> เมื่อกี้ชุบชีวิตมา ไม่ง่ายเลย ไม่ง่ายเลย อันดับสาม อันดับสามขึ้นครองแชมป์ นะครับ พูดเหมือนไปดูมวยมา หรือไม่ก็ไปดูบอลมา ต้องล้อมจระเข้ไว้ อ้าวไปล้อมไม่ได้ ว้ามีคนแตก โอเค ไป เดี๋ยวค่ะ ลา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  เอาเป็นว่าขอจบคลิปนี้เลยด้วยกันนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกในการดูคลิปก็ขออภัยนะครับว้า เอือบอ่า บ๊ายบาย